ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้ครับอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่สามสิบนะครับเช้านี้ผมอัดคลิปเร็วหน่อยนะครับพอดีมีภารกิจไปทำงานแต่เช้ามืดเลยนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอัปเดต สวดส่งราคาบิทคอยน์กันนะครับโอเคครับเช้านี้นะก็ราคานะ ปิดต่ำกว่า ไม่ให้ปิดดิตอนอัดคลิปนะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าร้อยนะครับเพื่อน ซึ่งก็ ลงมานะแต่ว่าไม่ได้ลงมาเยอะอย่างที่คิดนะครับเพื่อนตรงจุดนี้นะครับก็ Stochastic นะ มันก็จีบนะจีบจีบมากนะครับ ก็คือมันยังไม่รูดนะถ้ารูดมันก็จะคอร์ส ก็อื่นๆนิดนึงนะตรงนี้นะไม่รู้เหมือนกันนะว่าจังหวะเนี่ยจริงๆแล้วมันอยากจะลงแบบปื๊ดๆคล้ายๆชุดตรงนี้ไหมนะครับเพื่อนก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับตรงนี้นะผมก็ยังหวังไว้ลึกๆนะว่ามันจะ correction ลงมาเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งสองนะครับตัวนี้นะก็เลยมองไว้ว่าเอ้ยรูดลงมาดิ <laughs> รออยู่นะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนตรงนี้รูดลงมาหนึ่งหนึ่งสี่ห้าร้อยโดยประมาณนะตรงนี้ไปทีหนึ่งแล้วนะครับก็คิดว่าอยากจะให้มันลงมา lower low ต่ำกว่าตรงนี้นะอีกสักหนึ่งหนึ่งหย่อมนะครับมาแถวหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมก็จะกดลองนะครับก็วางแผนคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนทีนี้ราคามันก็ยังไม่รูดนะครับเพื่อนไม่รู้มันรออะไรอยู่นะครับก็อาจจะนะมีความเป็นไปได้ว่ารอ ตัวเลขอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ อ่า Fed Press Conference อันนี้เรามีความน่าสนใจนะผมว่าอาจจะอยู่แถวๆวันนี้แหละนะวันสิ้นเดือนนะครับเพื่อนทีนี้เอ่อมันก็มองได้หลายแง่เนาะมันอาจจะทำท่าปิดแท่งมันนะผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวแอบไปดูแท่งมันกันนิดนึงนะครับแท่งมันอันนี้นะเพื่อนๆดูนี่ มีความเขียวนะเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำนะครับแต่ว่าเสี้ยนข้างบนเยอะไปหน่อยนะซึ่งเสี้ยนเยอะเนี่ยก็ อาจจะเป็นคล้ายๆแท่งเก่าหรือเปล่านะเสี้ยนเยอะนะครับปุ๊บลงมามันก็คือ retest หล่นลงมาระหว่างเดือนค่อมเดือนอยู่นะครับอ่าต้นเดือนหน้า ต้นเดือนเนี่ยมันก็รูดลงนะอ่าตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้นะว่าไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่รอไว้เนี่ยตรงเนี้ย ก็มีความเป็นไปได้สูงนะว่ามันลงมาอย่างเงี้ยนะครับทำเป็นไส้ประมาณนี้แล้วก็เด้งขึ้นอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดฮูปนะครับทีนี้นะครับพอดูแท่งมันเนี่ย <coughs> ก็ ไม่แน่ไม่นอนเลยนะเพื่อนๆเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะ ตัวเนี้ยถ้ามองใน loop เก่านะครับ มันก็คือเขียวไปประมาณ สี่ถึงห้า แท่งนะ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะห้าแท่งจบนะครับ ตอนนี้เนี่ยวิ่งอยู่แท่งสี่นะเพื่อน ก็คือแท่งหน้าเนี่ยผมว่า โกโก้คันหล่นแน่เลยนะอ่าอันนี้นะ ก็อาจจะ break all time high แล้วก็รูดลงหรือเปล่านะ ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับ อันนี้นะ ที่บอกว่าเอ้ยเดือนสิงหาเดือนสิงหาเนี่ย เพราะว่าผมนับมาแค่ ห้า แท่งนะครับ แต่ทีนี้นะครับมันมีgap timing เรื่องของตุลาอีกสักหนึ่งขย่อมนะครับหนึ่งอ่าของตุลาเนี่ยมันจะมี อี ที เอฟ นะของ altcoin นะที่อาจจะ อาจจะแบบ มีหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนเอาเป็นว่าตัวนี้นะ ผมลุ้นๆนะว่าเอ้ยเนี่ย ชุดคลื่นที่มันวิ่งขึ้นนะ โดยส่วนใหญ่นะเนี่ยลองนับดูเป็นแท่งของตัว Bitcoin นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าอันนี้เจ็ดแท่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะห้าแท่งนะครับ แถวเนี้ยก็จะอาจจะห้าหรือ ห้าถึงเจ็ด แท่งนี่แหละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ถ้าเจ็ดแท่งก็จะตกเดือนตุลานะครับ ถ้าหกแท่งเนี่ยก็เดือนสิงหา ผมก็เลยว่าสิงหาเนี่ยผมจะปล่อยนะครับ สักครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มาดูทรงอีกทีหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวตุลาก็อีกสักหมดเลยนะ อันนี้แผนการมีแค่นี้เลยนะครับเพื่อน ซึ่งดู time frame มันเนาะ Sto ขึ้นมา overbought เนี่ยอย่างนานแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยสะบัดหลาย loop แล้วนะครับ ก็ <coughs> จะประมาณนี้นะครับ ก็มองกลางๆนะว่า เป็นแบบ <coughs> เป็นปลาย loop แล้วได้ไหมก็พอได้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะรอดูอีกสัก หนึ่งถึงสาม เดือนไม่เกินนี้แหละนะครับก็วันนี้นะเอาเป็นว่าอันนี้พูดภาพมันซะนานเลยนะ วันนี้มันรูดลงมาแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณให้เรารับของเพื่อเราหวังว่ามันจะขึ้นต่อไปนะครับ คือ loop เนี้ยลงมาเนี่ยลงมาให้รับนะครับ ก็รออยู่ที่ อี เอ็ม เอ จริงๆ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด มันจุ่มไปแล้วเนาะก็เลยแบบอื่นๆเลยนะว่าเอ๊ะมัน อาจจะไม่ลงแล้วไหมนะตรงนี้มันก็เลยงงๆนะเพื่อนๆเอาจริงๆว่า มันลงจบแล้วไหมก็เออมันก็พอเป็นไปได้เว้ยตรงเนี้ยก็อาจจะจบแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยเด้งเพื่อเพื่อรอนะเพื่อรอ รอจังหวะเฉยๆนะครับ แล้วก็เด้งต่อนะ อันนี้มีความเป็นไปได้นะว่าตรงเนี้ยคือจุ่มจุ่มไส้ตรงเนี้ยเสี้ยนตรงเนี้ยจบแล้วนะครับ ก็ลุ้นๆกันดูนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็อื่นๆหน่อยนะจะประมาณนี้นะครับเพื่อน อืม ไม่รู้เลยนะดูไม่ออก อันนี้พูดจริงนะครับ ก็ถ้าถ้าเกิดเอาดีๆก็มาจุ่ม อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ เก้า เอ้ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ พูดผิดนะครับ เนี่ยสักทีหนึ่งเฮ้อะนะ ฟึดลงมานะ ฟึดนะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ที่ <coughs> อยู่ที่หนึ่งหนึ่งสองสี่ร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าลงมาไหม ถ้าลงมาเราก็ได้รับของกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะใน time frame day อื่นๆ วิเคราะห์ยากเนาะเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ cross ลงล่างแล้วอะแต่มีข้อสังเกตอันนี้นะครับที่ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับ ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้เนี่ย อ่าอย่าง ตรงนี้นะ ทำเขาเรียกว่า เนี่ยตรงเนี้ยอ่าลูกภูเขาลูกที่สองตรงเนี้ย มันทำแบบว่า divergence นะครับเพื่อนผมมันเละว่ะกราฟนี้ผมเละเละเทะมากนะ เดี๋ยวขอย้ายนะเพื่อนๆอ่ะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ นี่ divergence ที่ว่าเนี่ยคืออย่างนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ดูดูภูเขาลูกมันลาดลง แต่ว่า ราคาเนี่ยดันขึ้นนะ คล้ายๆตรงนี้เลยนะเพื่อนเนี่ย ตรงเนี้ย เอ็ม เอ ซี ดี มัน cross แล้วนะ เนี่ยมัน cross แล้วนะ เนี่ยมันก็คล้ายๆ เอ๊ะตรงนี้ไหมอ่ะเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่านะ มัน cross แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือตรงเนี้ย ผมตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะว่าเฮ้ยมันอาจจะมี ย่อลึกสักทีหนึ่งไหมนะ ก็ไม่แน่เลยนะครับเพื่อนตัวเนี้ยย่อลึกแล้วดึงกระชากนะครับ ก็ผมรอลุ้นนะว่ามันจะทุบแรงนะครับไม่รู้ข่าวอะไรแหละนะทุบแรงก่อนนะเออแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาหาจังหวะรับของกันอีกทีนะครับ ตัวนี้นะก็เนี่ยมี divergence นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วนะมันเคลียร์หลุด divergence ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะก็คือ ตอนมันเคลียร์ไดลงใต้น้ำนะครับ มันหลุดฐานตรงนี้ก็เป็นสัญญาณ short ที่แถวๆตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยนะก็เล่น short run ลงไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะอ่าเพื่อนๆดูตรงนี้ ตรงนี้ฐานมันค่อนข้าง อยู่แสนหนึ่งเลยนะ คือ อันนี้จะเอาลงต่ำแสนเลยในรอบนี้นี่ โหย มันก็ใจร้ายไปนี้นะอ่ะเอาเป็นว่าผมลุ้นนะ ขอแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่แหละนะ ผมจะกดลอง <laughs> นะเพื่อเพื่อแบบลุ้นนะ ให้มันขวิดขึ้นนะ เอออย่างเงี้ยนะครับอ่ะแล้วก็ไปลุ้นในสิงหานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนตรงนี้ก็ดูมีสัญญาณแผ่วเบานะ ก็เลยมโนคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะ ก็แถวหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองแถวๆนี้นะครับ ผมจะรับของกลับขึ้นไปนะครับ โอเค แผนการคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็มาดูในสี่โมงนะครับสี่โมงเนี่ยสัญญาณ Sto นะ ยก low นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็ เป็นสัญญาณว่า เอ้ย มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเลยนะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ผม short มาตั้งแต่ หนึ่งหนึ่งเก้าห้า นะครับเพื่อน มันก็ใกล้ๆปลายตรงนี้เลยนะครับ ก็มีไม้หนึ่งนะ run ลงมาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ swing swing นะ เราก็ลุ้นนะครับให้มันหลุดขานี้นะครับ ซึ่งความเป็นจริงบางทีมันอาจจะเด้งขึ้นต่อก็ได้นะ อ่า ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ามันไม่ให้เรานะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็เริ่มเป็นจุดวัดใจนะเนี่ย ผมว่า เนี่ย ขึ้นไปแถวหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ แล้วมีอาการย่อกลับลงมาเนาะ ซึ่งเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วเนาะว่า จุดที่น่า short เมื่อวานเนี่ยก็คือเด้งขึ้นไปแถวแถวตรงนี้แหละนะครับ แถวแนว super trend นะหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ นี่ขึ้นมาทำแค่ spike หนึ่งดอกทีเดียวใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยดอกเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ รูดลงมาเลยนะครับ ตรงนี้นะก็มีจุดน่าสนใจอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปด อ่าก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วก็มี หนึ่งหนึ่งเก้า สามร้อย ตรงนี้ไปไม่ถึงนะครับ ก็เนี่ยมีแนว super trend อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าวางสเกลไม้วันนี้ก็ได้ได้มาไม้หนึ่งตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เลยมองว่า น่าจะเป็นชุดฟอร์มหัวนะมโนนะ อันนี้คือมโนนะครับบางทีก็มโนผิดนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าตรงนี้น่าจะเป็นวิ่งลงมาเป็นเทรนตัวนี้นะครับ ไม่ควรเบรกนะครับอ่าเราได้แนวแล้วว่าสมมุติถ้า break trend line ตัวนี้นะครับ ผมก็คงต้องปิดไม้ short นะครับที่ short ลงมานะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสเด้งแบบเด้งทะลุไปตรงนี้นะไปหนึ่งหนึ่งสองนะครับเอ้ยหนึ่งสองศูนย์นะครับ ตรงนี้นะก็เลยคิดว่านะ ตรงเนี้ย ถ้าเด้งเนี่ยมันไม่ควรเบรกนะครับ ก็วางเป็น alert รอไว้นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะปึ้งนะครับอ่าแค่หนึ่งชั่วโมงนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าตรงเนี้ยเป็น B นะที่เคลื่อนที่จบแล้วนะครับ A ลงมา B ขึ้นไป แล้วตรงเนี้ยกำลังวิ่งเป็นชุดคลื่น C ยึกยักยึกยักนะครับ ทุบลงทุบลงนะ อันนี้มั่วนะครับ แต่ว่าก็คือเป็นคอของท่อน C ตรงนี้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นดูนะว่าจะลงมาหรือเปล่านะครับ โอเคก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อนสำหรับตัว Bitcoin นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Ether กันหน่อยนะครับ Ether เนี่ย ก็เริ่มมีอาการแผ่วเบาแบบลงเข้มๆแล้วนะเพื่อน วาดผังไว้คร่าวๆประมาณนี้เนาะก็ใกล้เคียงเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็มองเป็นชุด B นะเนี่ย sideway up ขึ้นไป ลงมาเป็น A นะครับอ่าตรงนี้นะ ลงมาเป็น A เดี๋ยวลบได้ไหมเนี่ยอันนี้ เอาไม่เป็นไรเนาะเอาตายลายอย่างนี้แหละนะ ลงมาเป็น A นะครับ แล้วเด้งคืนกลับไปเป็น B นะครับเพื่อน ตรงเนี้ยก็รอขา C นะครับ ซึ่งเมื่อวานเราวัดกันไปแล้วนะครับว่าขา C ของตัวนี้เนี่ย มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะอ่าสามพันหกอะไรแถวๆนี้แหละนะ ก็ ลุ้นๆนะว่าจะลงมาถึงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ trend line ตัวนี้เบรกแล้วเนาะเราก็มาลองดูซิว่ามันพอจะไหวไหมนะครับ ตีลงมาเป็น A เด้งขึ้นไป ตรงนี้เป็น B นะครับ ก็จะมีชุดขา C เนี่ย ถ้าเป้าร้อยนะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะ โดยประมาณนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลยมองว่า Sto นะขึ้นไป overbought นะครับไม่ผ่าน high เดิมตัวนี้นะอ่าแล้วรูดลงมาตรงนี้เด้งขึ้นนะครับก็ตรงนี้เร่งหลุด low ด้วยนะครับก็เป็นจุดพิจารณานะว่าเออเฮ้ย มันไม่ผ่าน high เดิมนะจ๊ะก็มีโอกาสที่จะรูดลงต่อได้นะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะถ้า Sto ขึ้นมา overbought อีกทีหนึ่งนะในหนึ่งชั่วโมงก็น่า short ลงไปนะครับเพื่อนตรงนี้ก็มีแนวผมเดานะอันนี้เดาเป็นการส่วนตัวว่ามันน่าจะทำทรงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นเทรนวิ่งลงอย่างเงี้ยนะครับก็จะมี trend line ตัวหนึ่งนะที่ เป็นเส้นกำกับไว้นะครับ ไม่ควรเบรกนะอ่าตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะบางทีมันอาจจะเด้งมา test สามพันแปดร้อย แล้วก็รูดลงต่อนะครับก็ไม่แน่เลยนะครับเพื่อนหรือบางทีนะมันรูดลงก่อนก่อนเลยนะตรงนี้ฟืดลงมานะครับก็ไม่แน่เลยนะครับแต่ทีนี้สัญญาณที่เลวร้ายนะก็คือแท่งหนึ่งชั่วโมงนะครับปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ของหนึ่งชั่วโมงนะตรงนี้นะก็จะเป็นสัญญาณ short ลงมานะซึ่งกิน gap ได้แค่ตรงนี้นะอืมก็ลองไปคิดดูนะว่าคุ้มเสี่ยงไหมนะครับแต่ในมุมผมนะก็ ถ้าได้ก็ดีกว่าไม่ได้นะเออก็จะประมาณนี้นะครับ ของ Ether นะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูแท่ง Day Ether หน่อยนะครับแท่ง Day Ether นะก็มาจุ่ม อี เอ็ม เอ เก้า เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะ มีคนรับของกลับคืนขึ้นไปเลยนะครับเพื่อนดูดิ อืมก็เลยงงๆนะว่าเอ้ยมันจะลงต่อไหมนะครับขึ้นเป็นแท่ง doji ด้วยแต่ทีนี้นะครับมันมันออกได้สองหน้าเลยนะตรงนี้ก็ถ้าถ้าในมุมผมนะผมว่าก็น่าจะลงต่อตรงเนี้ยเออลงมาเนี่ยตรงเนี้ยพรุ่งนี้ แท่งพรุ่งนี้นะน่าน่ารับของพรุ่งนี้นะครับตรงนี้นะก็น่าสนใจเลยว่าจะลงมาหรือเปล่าลงมาทำเสี้ยนแล้วก็ปิดขึ้นกลับไปแถวแถว สามพันเจ็ดร้อย เนี่ยจัดว่าสวยนะครับอ่ะก็รอลุ้นดูนะว่าจะเกิดปรากฏการณ์นั้นไหมนะครับตรงนี้นะครับก็ Stochastic เนี่ยอยู่ในโซน overbought นะครับแต่ว่าหักหัวหล่นลงมาต่ำกว่าแปดสิบแล้วนะตรงนี้นะก็อืมลุ้นๆดูนะไม่รู้ว่ามันลงลึกหรือเปล่านะตัวเนี้ย ย่อแล้วเด้งแล้วเนี่ยบางที <laughs> รอ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่านะอ่าอาจจะมาจุ่ม อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดก็ได้นะเพื่อนก็เผื่อไม้ไว้อีกสักไม้หนึ่งนะตัวนี้นะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบ โดยประมาณนะครับก็มีสองไม้นะที่ผมว่าน่ารับนะ สามพันหกร้อย ไม้หนึ่ง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ไม้หนึ่งนะครับตัวนี้นะก็จัดว่าสวยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ Ether เดี๋ยวมาดู LTC กันหน่อยนะครับเพื่อน LTC นะก็ รูดเข้มเมื่อวานนะเมื่อวานรูดเข้มแล้วหนึ่งดอกนะครับทีนี้นะครับก็คือมันรูดเข้มลงมาตั้งแต่วันที่ อี ที เอฟ ไม่ผ่านหรือไงนี่แหละนะเฟดมันยึกยักอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ หักหัวลงมาเลยนะครับลงมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตูมแล้วก็มี retracement ยึกยักยึกยักยึกยักซึ่ง ไอ้ตัวนี้นะมันยึกแบบ ยึกแบบแผ่วเบานะเพื่อนเพื่อนลองสังเกตดูนะเมื่อรอบก่อนนะตอนทุบลงมาแรงใช่ปะเนี่ยตอนดึงขึ้นเนี่ยมันดึงแรงเหมือนกันนะปื๊ดขึ้นไปเนี่ยกลับจะ break all time high แล้วนะครับแล้วค่อยหักหัวกลับลงมาเนาะทีเนี้ยซึมยาวนะครับทีนี้ชุดนี้นะครับเพื่อนเพื่อนลองดูนะมันทุบแรงตูมนะครับแล้ว sideway เนี่ยตอน sideway up นี่มัน ไปอย่างเอื่อยเลยนะเพื่อน เอื่อยเฉยมากนะครับเพื่อนนี่ แล้วก็ตามมาด้วยตูมใหญ่นะครับตรงนี้นะ ผมผมเดานะเดาเป็นการส่วนตัวว่าตรงเนี้ยหนึ่ง สองหรือไม่ก็ A ขึ้นไป B ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวลงเนี้ยเข้มนะเออวันสองวันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะแบบมีความรู้สึกลึกๆนะว่ามันน่าจะลงเข้มๆเนี่ยอาจจะสวิงอยู่อย่างเงี้ยแหละแต่ว่า เนี่ยมีความเข้มนะน่าจะรอ อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะผมว่าถ้าจะรับเนี่ยก็เนี่ยมารอที่ราคา อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ทุกวันนะครับวันนี้นะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับเพื่อนก็ รอลุ้นดูนะว่าจะลงมาหลุดร้อยไหมนะครับผมว่าหลุดนะอันนี้เดาเป็นการส่วนตัวนะครับก็ตรงนี้ก็รอลุ้นดูนะครับว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุดนะ อ่ะแผนการนะตอนนี้ อี เอ็ม เอ อย่างน้อยๆนะผมว่าต้องมาจุ่ม อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด แน่ๆนะครับแล้วก็ทะลักหลุด อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกนะครับเช้านี้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอลุ้นกันดูต่อนะผมว่าหลุดนะหลุดขาหน้าแน่นอนนะ คือถ้าอยากจะรับของเนี่ยยังไงก็มารอที่ขาหน้าก็ได้นะครับขาหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดแปดนะครับจริงๆมันเมื่อวานมันหลุดมาแล้วนะลองดูที่แท่งราคาเนาะตอนนี้ราคาต่ำ หนึ่งศูนย์หกจุดแปด นะครับแต่ว่าแท่งนี้ หนึ่งร้อยหกจุดแปดสาม อันนี้ หนึ่งร้อยหกจุดแปดหก นะครับต่ำกว่านิดนึงนะจ่องเดียวมีคนมารอรับที่ไส้หน้าอยู่นะครับก็เชื่อว่าน่าจะหลุดต่อนะอ่าเดาเป็นการส่วนตัวนะว่ามันน่าจะลงต่อนะครับเพื่อนก็อาจจะมีเด้งมีกระดอนอะไรบ้างนะแต่ว่า ท้ายที่สุดเนี่ยผมว่ากราฟเวลามันเฉลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะหลุดลงมาแถวแถวร้อยหนึ่งนะตรงนี้นะก็รอลุ้นดูนะครับ แมค ดี Histogram เริ่มแดงแล้วนะครับตรงนี้คอร์สแล้วด้วยนะครับอ่า ตรงนี้ ตัว แมค ดี นะคอร์สกันที่ข้างบนเหนือน้ำนะก็มองมองว่าเริ่มเป็นโซนประมาณตรงนี้นะครับก็ถ้าจะดัก short นะมาดักแถวหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบขึ้นไปนะก็จัดว่าสวยนะครับตรงต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบเนี่ยผมว่าไม่น่ากด short แล้วนะครับของผมทุนไม่ค่อยดีด้วยนะครับเล่าให้ฟังเลยว่าทุนอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับกด short มาแถวตรงนี้นะครับก็แผนแผนนะครับที่วางไว้เนี่ยกิน gap ตรงนี้นะครับ กิน gap ขา short ลงมาตรงนี้นะครับ เปิดสถานะ short ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็คือแถว อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ เอ่อ เก้า นะครับอ่ะผม short มาเนี่ย ก็กะว่ากิน gap ตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กดมา leverage สาม เอ็กซ์ นะ ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วาง stop loss ไว้ที่ยอดเลยนะ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะหนึ่งต่อ สองจุดห้า ลองดูซิว่าจะได้ตังค์หรือเปล่านะครับ เช้านี้เนาะก็ลุ้นๆเลยนะว่าจะมาปิดแถวๆร้อยนี่แหละ เก้าสิบแปด อะไรแถวนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวค่อยกดเป็นขา long กลับขึ้นไปนะครับ จะประมาณนี้เลย โอเค ก็คงอัปเดตประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็ราคานะมันก็เริ่มเริ่มปรับตัวลงนะครับเพื่อนลงแบบเอื่อยๆ มันก็ดูทุบไม่ค่อยแรงเนาะของ Bitcoin นะครับ ก็อื่นๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วมันจะลงไปถึงเป้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือเปล่า แต่ถ้าลงมานะผมก็คง action เป็นยิง long ขึ้นไป แต่ว่าเดี๋ยวรอมันฟอร์มชุดฟอร์มตัวอะไรสักนิดนึงก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยลองกด long กันอีกทีหนึ่งส่วนตอนนี้นะผมก็แช่งนะให้มันหล่นลงมานะครับ เพราะว่าผมกด short ไว้อยู่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนโอเค คลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครืออีกช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับเพื่อน